คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณไซม่อนจะมาเล่าถึงเรื่องราวในคืนเฝ้าเวรที่ตัวของคุณไซม่อนเองได้พบเจอกับเรื่องหลอนตลอดทั้งคืนครับ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เองครับ ค่ายทหารแห่งหนึ่งมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณไซม่อนกันเลยครับสวัสดีครับคุณไซม่อน
ครับ สวัสดีครับ
คุณไซม่อนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่ออยู่นครสวรรค์ครับพี่
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะ
ใช่ครับ
นะครับคุณไซม่อนกับผมนี่เราคุยกันครั้งนี้ครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งแรกครับ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
อ่าส่วนมากจะสดครับ จะนั่งฟังสดเวลาเข้าเวรตลอดครับ
จนจบรายการ
ครับ ใช่ครับ
เข้าเวรหมายถึงว่า ตัวของคุณไซม่อนตอนนี้รับราชการอยู่
อ่าครับ ใช่ครับ
เฮ้ยเพราะว่าเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เอง
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โหย เฮ้ยผมฟังเรื่องของคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าเวรกันมาเยอะนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกมันน่ากลัวก็คือในค่ายทหารน่ะโหมันมันกลางคืนมันน่ากลัวจริงๆคุณไซม่อน
ครับ ครับ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือค่ายทหารของผมอ่ะมันจะอยู่ไกลจากตัวเมืองมาก
ค่ะ ครับ
จะอยู่ก็คือรอบๆจะเป็นป่าเป็นเขาไปหมดเลย
อือหือเฮ้ยน่าสนใจเรื่องนี้โอเคคุณไซม่อนทราบแล้วนะว่าเราจะไม่ระบุสถานที่ตั้งของค่ายทหารแห่งนี้เลยนะ
ครับครับ
นะครับเอาเป็นว่าค่ายทหารแห่งหนึ่งก็แล้วกันตามชื่อเรื่องเลย
ครับ
เป็นยังไงเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสองเดือนก่อนครับ เพราะว่าผมได้รับภารกิจให้เฝ้า เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลังชนวนหัวระเบิดครับ
ครับ
ครับ แล้วคราวนี้เกิด เหตุการณ์ที่ว่ารถเปลี่ยนเวรนะครับ เขามาส่งช้ากว่าปกติ
ครับ
ซึ่งผมก็ต้องเดินจากที่ตั้งอ่ะ เข้าไปทางชนวนหัวได้ประมาณสัก เอ่อ ประมาณกิโลหนึ่งอะพี่
โอ้ก็ไกลนะ
เพราะว่า มันมันอยู่ไกลครับประมาณกิโลหนึ่งครับที่ผมต้องเดินเข้าไป
อืม อืมอืม ครับ
แล้วเวลาที่ผมเดินเข้าไปรับเวรนะครับ มันจะอยู่เวลาประมาณสัก สองทุ่มสองทุ่มเศษๆครับ
ครับ
ก็คือตลอดทางนั้นน่ะ ผมต้องใช้แฟลชมือถือในการส่องเดินไปเรื่อยๆพี่
อืมอืมอืม
และข้างๆมันจะเป็นป่าเป็นภูเขาจะเป็น มีแต่ต้นไม้รอบๆไปหมดเลยครับจะมีแค่ใช่ครับ
คนเดียว โอ้โห
แล้วมันจะมีแค่ไฟที่ส่องมาจากป้อมอะครับ อยู่ไกลๆก็เท่าว่าผมก็ใกล้จะถึงละ
อืม ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ย เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าผมอะเข้าไปถึงตัวป้อมปุ๊บแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็จัดข้าวจัดของก็ว่า เอ๊ะถ้าว่า ขอแบบแอบนอนสักหน่อยเพราะผมตัวผมก็ไม่ได้นอนแบบเต็มเต็มมาประมาณห้าวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กะจะแอบงีบเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้ โเออเออ
แต่อย่าอย่าทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าเป็นทหารอยู่แล้วถ้านายทหารเวรมาเดี๋ยวจะซวยเอา
เออ โดนซ่อมนะ
ก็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 ขึ้นอยู่กับ นายทหารเวรครับว่าเขาพิจารณายังไงครับ
เออแต่ส่วนมากอ่ะโดน
ก็ ก็กบสวรรค์
เออเออเออกบกบสวรรค์คืออะไร
ครับ กบสวรรค์ก็เหมือนกับว่าโดด เหมือนกับว่าเราแบบว่า นั่งยองแล้วก็โดดสุดแล้วก็นั่ง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเออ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 
อะไรอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อครับ
ครับ ครับ
ก็คือคืนนั้นนะครับผมมันเป็นเวรครั้งแรกที่ผมได้เข้าจุดนี้ด้วย
ครับ
ครับ แล้วก็ผมก็จัดของจัดอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ นั่นเลยผมก็ปล่อยตัวนอนเลยถอดกางเกงเหลือแต่กางเกงขาสั้น
อืม อืม
เสื้อ อ่าเสื้อแบบเป็นเสื้อทหารธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ครับ
พอผมนอนไปปุ๊บเนี่ย แรกๆก็นอนไม่ค่อยหลับผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเล่นเล่นแต่ว่าสัญญาณมันไม่มีก็ หาวิดีโอที่ดาวน์โหลดไว้ครับดูอะไรเล่นพลางๆไป
ครับ
จนตัวเองเริ่มง่วง ผมก็ปิดโทรศัพท์แต่ไฟป้อมผมจะเปิดไว้
ครับ
พอคราวนี้เนี่ย ผม นอนยังไม่ทันหลับดีครับพี่
อืม
มันมีเสียงเดินของรองเท้าคอมแบทครับพี่
อืม
เดินรอบป้อมผมเลย
ครับ
เดินรอบป้อมผมปุ๊บ ตอนแรกผมคิดว่าอันนาจะเป็นนายทหารเวรแล้วแหละ
อืม
ผมก็แบบ รู้แบบก็คือแบบว่าแบบชุลหุกมันไม่ทันนะพี่
อืม
ผมเดินออกมา ก็กลายเป็นว่าตรงนั้นนะครับรอบๆป้อมไม่มีใครอยู่ สักคนเดียวแม้แต่
ไม่อืม
แม้แต่สิ่งสารสัตว์มันจะไม่มีใครอยู่เลย
อืม
ก็อย่างที่เรารู้ครับว่าถ้าจะเข้ามาป้อมเนี้ย ก็คือต้องเปิดไฟแล้วก็เดินเข้ามาอย่างเดียวเพราะว่ารถไม่สามารถเข้ามาถึงได้ครับ
อืมอืม
ครับ ผมก็แบบ ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนขี้ระแวงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยแบบหาของอะไรก็ได้ป้องกันตัว
อืม
เอาเข้ามานอนข้างใน
ครับ
แต่ผมก็ยังไม่หลับเพราะว่าเสียงที่ผมได้ยินมันชัดมากผมก็กลัวว่าจะเป็นคน
อืม
ผมก็นอนและหันหน้าเข้าไปตรงประตูพี่ มันประตูที่ผมที่ผมเห็นนะมันไม่ใช่แบบเป็นประตูไม้หรือเป็นประตูอะไรมันเป็นแค่ ผ้าสีขาวครับ
ครับ
พาดไว้อยู่เฉยๆครับพี่
อืม
เพราะประตูมันพังครับตรงนั้น
อืม
พอผม นอนมองไปสักพักนึงเนี่ยเสียงเดินมาอีกแล้วครับ
ครับ
แต่เสียงนั้นอ่ะ มันค่อยเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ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 จนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูครับ
อืม เดินปกติเสียงฝีเท้านะเดินปกติหรือเดินกระแทกเท้า
ใช่ครับ ก็คือแบบว่าเราเราเดินตบเท้าอ่ะพี่
อ๋อ
มันเสียงของแบบมันจะชัดมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ครับ แล้วคราวเนี้ยคือ ผมอ่ะเห็นเต็มสองตาเลยวันนั้นนะ
อืม
ผมเห็นแค่ รองเท้าคอมแบทกับกางเกงที่ว่านายทหารเวรเขาใส่กัน
ครับ ครับ
มันจะ มันจะเป็นแบบกางเกงแบบมีซิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ผมก็ตกใจว่าเออโหนายทหารเวรมาแล้วแน่
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ใช่
อ๋อ
แต่พอผมแบบว่าแบบจะแต่งตัวออกไปแต่มันก็ไม่ทัน ผมเลยเปิดออกมา
อ๋อ
พี่เชื่อไหมครับว่าไอ้คนที่อยู่ข้างหน้าผมอะมันหายไปเลย
จากที่เขายืนอยู่ตรงนั้น คือเปิดยังไงออกมาปุ๊บยังไงก็ต้องเห็นถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับต้องเห็นทั้งตัวเลย
เออ เออ
และอีกอย่างหนึ่งคือผ้ามันไม่ได้อยู่สูงครับ
อา
ผ้ามันอยู่แค่ระดับหัวผมเอง
ครับ
ถ้าเปิดมาคือคือผมต้องเห็นก็คือตอนที่เขามายืนผมต้องเห็นหมวกแต่กลับว่าผมไม่เห็นหมวกเขา
อา
ครับพอผมเปิดมาปุ๊บอ่าไม่มีใครอยู่ยืนอยู่หน้าประตูเลย
อา อา
พอผมอาการตอนนั้นคือแบบว่ามันเหมือนแบบช็อกด้วยตกใจด้วย
อืม
แต่ก็พยายามไม่คิดไม่อะไรเพราะว่าคือเขาให้มาอยู่จุดนี้ก็ต้องอยู่จุดนั้นนะครับยันเช้า
ครับ
ครับจนมาตกคืนก่อนที่ว่าผมจะเปลี่ยนจุด
อืม
จะไปอยู่คือข้างบนเขานู่นเลย
ครับ
ก็คือคืนสุดท้ายที่ผมอยู่คืนนั้นผมกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดูอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยสักพักหนึ่งเสียงเดิมเลยพี่
อืม ครับ
เดินรอบป้อมผมเลยเดิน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 มาแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงแท่นแท่นอ่าเขาจะเรียกว่าเป็นแบบกระบังบังเกอร์หรือว่าอะไรนี่แหละครับเป็นเนินสูงสูงผมเห็นเป็นเอ่อเป็นเหมือนรูปร่างเหมือนทหารนายทหารคนหนึ่งอะครับ
อืม ครับ ครับ อืมอืม
เขายืนเขายืนอยู่ข้างๆเนินตรงนั้นน่ะ
ครับ
แล้วผมก็ตะโกนว่าใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเอ่อพื้นที่ราชการนะครับไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
เขาก็ทำหันหน้ามาผมแต่เขาก็เหมือนว่าไม่ฟังครับเขาก็เดินเข้าไปข้างหลังบังเกอร์ตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมก็กลัวว่าจะเป็นคนอื่นมาผมก็เลยเปิดไฟฉายแล้วก็วิ่งตามเข้าไปดู
อืม
ปรากฏว่าจุดนั้นนะครับพี่มันไม่มีใครอยู่เลย
ครับ
ครับพอหลังจากคืนนั้นไปมาเช้าอีกวันหนึ่งผมก็ได้เช้าแล้วตกเย็นนะพี่ผมเปลี่ยนเวรจะไปอยู่ตรงเอ่อเขาเรียกว่าคลังสิบเอ็ดจะอยู่บนยอดเขาครับตรงนั้นจะเป็นศูนย์รวมระเบิดพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอก็เหมือนเดิมเลยครับผมได้เข้ากลางคืนตลอด
ครับ
ครับก็คือพอผมขึ้นไปข้างบนปุ๊บมันก็จะมีแบบเสียงสัตว์ป่าเสียงอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันจะแบบฉุกละหุกกันอยู่รอบตัวพวกลิงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับแล้วคราวนี้คือผมเอากระเป๋าไปวางวางเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บผมก็แขวนเสื้อก็กะว่าจะอีกสักหน่อยหนึ่งขอนอนอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า
อืม อืมนอนอีกแล้ว
มันไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วครับ
ฮั่นแน่
มันมันจุดนั้นมันไม่มีใครเข้ามาถึงจริงๆครับพี่
<chuckles> อาโอ้โฮ เออ
แล้วคืนแรกเลยพี่
ครับ
คืนแรกที่ผมเจอเลยนะ
ครับ
ก็คือผมกำลังนอนอยู่สักพักมันมีเสียงคนนะครับเหมือนมาเคาะขอบหน้าต่างอะพี่เหมือนมาเคาะเป็นกันหน้าต่างอะป๊อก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 แล้วก็เสียงเดินเดินแล้วก็มาเคาะอีกจุดหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ครับผมได้ยินอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ
อืม
จนผมแบบว่าแบบ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมเลยเดินเปิดประตูออกมา พร้อมกับอ่าไม้ไม้ที่ติดตัวผมไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเข้าครั้งนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ผมก็เดินออกมาผมเดินรอบป้อมเลย เปิดแฟลชเปิดอะไรส่องเข้าไปในป่า
อา
ปรากฏว่ามันก็ไม่มีเสียงใคร
ครับ
จนกระทั่ง ผมอ่ะมานั่งพักอยู่ที่หน้าป้อมหน้าคลัง
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่า ผมมองเข้าขึ้นไปข้างบนนะพี่มันจะเป็นแบบว่าเอ่อเหมือนบานบานประตูใหญ่ๆข้างหน้าและ
อืม
ข้างบนมันจะเป็นเอ่อพวกพัดลมระบายความร้อนนะครับ
ครับ
ก็กลับกลายเป็นว่าเห็นเป็น คนนะพี่นั่งห้อยขาลงมาข้างหน้า
อืม
เอ่อประตูคลังนั่นนะพี่
ครับ
แต่ขาคือแบบเป็นใส่กางเกงทหารเลยใส่คอมแบทเลย
ครับ
เหมือนกับเอ่อคนที่ผมเจออยู่ที่ เอ่อชนวนหัว
อืม
ด้วยความที่ว่าผมตกใจผมก็เลย หุกเข้ามาแบบ เอ่อปิดประตูห้องแล้วก็ อะไรผมก็นอนคุมโปงรอรอรอ
ครับ
จนสุดท้ายครับพี่ ก็ผมเดินออกมาดูก็กลับกลายเป็นว่าไม่มีคนนั่งอยู่บนนั้นแล้ว
อืม
พอมาตกคืนที่สอง ผมก็นั่งเข้าเวรอยู่ปกติปกติอะไร
อืม อืม
แล้วคราวนี้มันก็ว่าแบบว่าแบบ ช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งผมก็กะว่า จะเอาอะไรอย่างสักหน่อยผมก็เข้าไปนั่งข้างใน
นอนอีกแล้ว
ใช่ใช่ครับ
โอ้โฮ เออ
ก็คือผมผมว่าเตรียมจะนอนแล้วพี่
เออเออ
แต่คราวนี้จุดพีคของมันก็คือ
ครับ
มีนายทหารคนหนึ่งอะครับ
อา
เดินมาเคาะเคาะกระจกผมเห็นเลยว่าเป็นนายทหาร
อาอา อา
แล้วเขาก็เดินหายไป
ครับ
เดินเข้าไปในป่าหายไป
อืม
ผมก็ไม่คิดอะไรมาก ก็คือผมก็กลับมาที่ ป้อมเตรียมจะนอนแต่นอนเนี่ยก็นอนไม่หลับครับ
ครับ ครับ อา
ก็เลยก็เลยลองแบบว่าแบบปิดไฟปิดไฟข้างในแต่ให้เหลือไฟข้างหน้าป้อมไว้
อา
ครับ พอคราวเนี้ย ผมแบบนอนสั่นนอนอะไรมองขึ้นไป
ครับ
ปรากฏว่าเห็นนายทหารคนนั้นนะครับ
อา
ยืนเกาะขอบหน้าต่างแล้วก็ชะโงกหน้าออกมามองผมอะพี่
ครับ
แต่ว่า หน้าของเขาอ่ะ
อืม
มันแบบมัน โอ้โหเหมือนคนแบบว่าหายใจไม่ออกแล้วแบบหน้ามันเขียวมันเขียวเหลือกตามองอะพี่
ครับ
ครับผมก็ตกใจก็ป้อมระเบิดเลยพี่
อา
หนีทางไหนได้ผมก็หนีไปก่อนนะตอนนั้นอะ
อา อา อา
ลงไปที่ตั้งแล้วก็พูดพูดให้เล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
เออเจอนู่นเจอนี่มาก็ให้มันนอนเป็นเพื่อน
อืม
ก็ไปอยู่กับเพื่อนคนนึงก็จะเข้าเวรอีกคนนึงก็จะนอน
ครับ
ผมก็คอยผลัดเปลี่ยนเขาไปเพื่อไม่ให้เหนื่อยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ พอเข้าจุดนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอผ่านเวลามันผ่านไปประมาณ
อา
สามสี่วันอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนรอบอีกทีหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ผมก็ไปอยู่ที่ เอ่อครั้งแปดครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยคือ แทบไม่ได้นอนเลย
อืม
เพราะว่ากลางคืนนะครับ หมาหอนทั้งคืนเลย
ครับ
แล้วจะหอนอยู่ที่ต้นไม้แค่ต้นเดียวเท่านั้นนะพี่
ครับ
ครับ มันจะมามาแบบว่าวิ่งมาปุ๊บแล้วก็มาหอนหอนกันเป็นทอดๆหอนไล่กันไปเรื่อยๆผมก็ รู้สึกรำคาญผมก็ไล่มันไป
อืม
พอไล่มันไปปุ๊บเนี่ย ผมก็สังเกตเห็นว่ามีคนเดินอยู่หลังคลังครับ เป็นคลังระเบิด
อืม อืม
ผมก็เลยเอาไฟเอาแฟลชอะครับ เดินตามทางไปส่องไปเรื่อยๆ จนแฟลชอะมันไป เอ่อโดนกับ ตัวเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเป็นนายยามอะครับ
อืม
เขาใส่ชุดทหารใส่ชุดฝึกมีเข็มขัดสนามอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ก็กะว่าน่าจะเป็นนายยามเขามาตรวจมาตรวจคลังมาตรวจความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็คุยกับเขาผมก็ถามใครครับ อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเอ้ย
อืม
ผมเองผมเองผมเองเขาเดินเดินใกล้เข้ามาเดินใกล้เข้ามาจนว่าผมอ่ะอ๋อน่าจะเป็นจ่าเพราะว่า
อืม
มีบั้งติดอยู่ที่ปกเสื้อครับ
ครับ
ผมก็คุยคุยคุยอะไรกันไป เขาบอกว่าเออเนี่ยฝากดูจุดนี้หน่อยนะจุดนี้มันชอบเกิดไฟลุกไฟอะไรบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับ แล้วพอผมบอกว่าครับครับครับได้ได้ แล้วก็เขาก็เตรียมจะกลับไปละ เขาก็เดินมาตบไหล่ผมแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า
อ่า ถ้าเจออะไรถ้าเจออะไรอ่ะอย่าตื่นตระหนกตกใจไปนะ
อ่า
เขาก็แค่มาเตือนเองเฉยๆ
อ่า
ผมก็สงสัย แล้วแล้วทำไมเขารู้ได้ไงว่าคือผมตกใจอะไรบ่อย
ครับ
ครับพอผมจะหันหลังกลับไปถามอะพี่ ก็เห็นเป็นร่างเขาครับเดินทะลุเข้าไปในป่าแล้วหายไปเลย
คือตรงนั้นมันไม่ใช่ทางที่จะเดินไป
ครับไม่ไม่ทางมันไม่ใช่ทางที่จะเดินคนไม่สามารถเดินไปได้พี่
อ่า โอ้อ่า
ครับ พอเดินเข้าไปปุ๊บโอ้โหผม
อ่า
วิ่งกลับป้อม ปิดประตูก็คือแบบคุมโปงอะ
ครับ
อารมณ์กลัวก็คือกลัวอารมณ์แบบว่ามันสงสัยก็คือสงสัยอะครับ
ครับ
ครับมันปะปน อยู่ในหัวกันจนแบบว่า
อืม
ไม่ได้นอนทั้งคืนนะพี่
ครับ
ยันเช้ามา
อืม
เพื่อนก็ถามทำไมดูโทรมๆจังผมก็ไม่พูดอะไรผมก็ มานั่งกินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บ ตกเย็นมา ผมก็ไปรับเวรช่วงดึกต่อ
อืม
ก็ไปรับเวรปุ๊บอะไรปุ๊บนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรไป เวลาคนมาอะไรมาก็ ทักทายเขาก็ถามเขาว่าไปไหนอะไรมาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ
จน ตกดึกช่วงประมาณสี่ทุ่ม ผมเข้าไปในห้อง
อืม
ก็คือตอนนั้นน่ะน้องจะเข้ามาเปลี่ยนแทนผม ผมก็เข้าไปในห้องก็คือจะนอนแล้วครับ
ครับ
ครับ แล้วจู่ๆอะพี่ มีแบบว่ามันมีเสียงแบบว่า สะกิดอะ
อืม
สะกิดตัวผมอะ พร้อมกับเสียงนกหวีดอะมันดังอะ
อืมอืม
โอ้คิดว่าโอ้โหโดนละ โดนละทิ้งป้อมทิ้งอะไรทิ้งหน้าที่อะไรเงี้ย
อืมโอ้โห
ผมคิดในใจผมโดนละ
อ่า
แต่กลับกลายเป็นว่า พอตื่นขึ้นมาครับพี่ ก็เป็น นายทหารคนเดิมที่ผมเคยเจอกับเขาเมื่อตอนที่เขาอยู่หลังคลัง
อ่าที่เดินเข้าไปในป่านะ
ใช่ครับ
อ่า
ครับแล้วพอตื่นมาปุ๊บผมก็ถาม จ่าจ่าไปไหนมาครับจ่าเป็นใครกันแน่หรือจ่าผมมันคำถามในหัวมัน
อ่า
พรวดออกมารอบเดียวหมดเลย
อ่า
เขาบอกว่าเออไม่ต้องห่วงหรอกกูอยู่ที่นี่มานานแล้วแล้วมึงก็มาทิ้งป้อมมานอนอย่างนี้ละ
อ่า
ก็บอกอ๋อเดี๋ยวน้องมาเปลี่ยนครับเออผัดกันดูอะไรให้ดีๆแล้วกันดูเรื่องไฟเรื่องอะไร
อ่า อ่า
พอหลังจากนั้นเนี่ย คือเขาเดินออกไปเลยพี่แต่ว่าประตู
ครับ
มันล็อกอยู่อะ
อืม
ซึ่งคนนอกมันไขเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันล็อกจากทางข้างในพี่
ครับ ครับ
เขาเดินออกไปแล้วก็หายไป
อืม
ตอนนั้นคือผมภาพตัดเลย
อืม
ครับ แล้วพอมาคืนสุดท้ายก็ ผมกำลังนั่งเข้าเวรอยู่ สักพักหนึ่งมันมีเสียงแบบว่าเป็นเสียงแบบ ฝีเท้าของคนที่กำลังวิ่งมาพี่แบบ มากันเยอะเลยอะแบบ
อ่า
ถ้าพี่เคยแบบว่า เห็นว่าเวลาทหารเขาวิ่งมันจะมีเสียงรองเท้าแบบกระทบกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็แบบวิ่ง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 มาแต่ไกล ตอนนั้นผมกำลัง เอ่อจะออกไปจุดบุหรี่ก็คือผมเดินออกมาแล้ว
อืม
ก็เห็นเงาไกลๆทหารที่ไหนมาวิ่งอยู่อ่ะ
อืม
ผมก็แบบว่าแบบ กะว่าจะ
อืม
เออจะดูสักหน่อยว่ามันเป็นใคร
ครับ
ก็รอให้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ แต่พี่เชื่อไหม อ่ากองกำลังตรงนั้นอ่ะมันหยุดอยู่กับที่
อ่า
พร้อมกับแสงไฟที่มันเอาไว้ส่องถนนนะพี่มันจะฉายลงมาข้างล่างครับ
ครับ
ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่นานมาก พอผมจุดบุหรี่เสร็จปุ๊บดูด ไปหมดมวนแล้วเนี่ย
อ่า
ผมก็เดินเข้าป้อมมา แต่ด้วยความที่ว่า ผมมันเป็นขี้สงสัยอยู่แล้วผมก็เลยเดินออกมาดูก็กลับกลายเป็นว่า
อ่า
ตรงนั้นนะครับไม่มีทหารเลยสักกับคนเดียว
เอาตอนที่เขาหยุดอยู่นะประมาณกี่คน
ก็ อ่าถ้าให้เทียบก็คือเหมือนกับว่าคนเราอะครับพี่มันยืนซ้อนกันหลายๆคนอะแล้วมันเห็นแบบว่าแบบเป็นไหลเป็นอันเนี้ยมันไล่ระดับไปมันไม่ไกลจากตรงที่ว่าผมอยู่เลยพี่
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจหมายถึงว่าไอ้ที่เหมือนกับทหารเขาวิ่งกันเป็นแถวแถวถูกป่ะ แล้วเขาก็หยุดอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับใช่ ครับ
เราไม่รู้สึกเอะใจเลยเหรอ
ผมเอ๊ะครับพี่แต่แบบว่าแบบ
อ๋อ
ใจนึงผมก็อาจจะเป็นแบบว่าแบบ ภาพหลอนหรือว่าอะไรหรือว่า
เอา
ผมแบบนอนไม่พอหรือมันอะไร
เอา
ผมก็ยืนมองพักๆหนึ่ง
อ่า
ก็ไม่มีแบบไม่มีใครเหมือนกับว่าขยับตัวเลย
อ่า
แต่พอผมละจากการดูดบุหรี่เสร็จปุ๊บผมเข้ามานั่งข้างใน
อ่าก็หายไป
แล้วผมก็แบบรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจผมออกมาดู
อ้าว อ่า
กลับไม่มีใครอยู่เลย
ครับ
แล้วพอ ผมแบบว่าแบบมันไม่ไว้ใจมันไม่อะไรเลยอ่ะ ผมก็เลยเดินดูรอบตรงที่เขาวิ่งสวนลงมาพี่
อ่า
ก็เดินดูรอบๆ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 พี่เชื่อไหม ข้างในป่ามันมีเสียงแบบว่าคนแบบฉุกละหุกแบบวิ่งกันไปวิ่งกันมาแบบ
ครับ
มันปั่นป่วนอยู่ข้างในป่านั้นนะครับ
อืม
แล้วมันก็แบบว่าแบบ มีคนคนหนึ่งพูดแบบว่า เบาๆหน่อยมันรู้ตัวละ
อืม
ครับพอผมได้ยินเสียงนั้นผมก็รีบวิ่งกลับลงมาที่ป้อมแล้วก็ ตัดสินใจปิดประตูขังตัวเองเลย
อ่า
ครับ
ครับ
เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ
อ่าก็คือเจอแล้วก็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 คือเจอ
ใช่ครับ
เออเพราะว่าเราก็ต้องทำงานอยู่ที่นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออ คุณคุณไซมอน
ครับ
ที่เจอเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไร
ที่เจอคืออันนี้ผมก็ถามกับเพื่อนมา
อืม อ่า
ว่าเออ ว่าจ่าคนที่เจอเขาเป็นใครมันค่อยๆมันจะค่อยๆแบบเรียงเรียงกันมาครับจ่าคนแรกที่เจอเนี่ย
อ่า อ่า
ก็คือเขาบอกว่าเป็นจ่าคนหนึ่งเขามาผูกคอตายอยู่ที่สนามยิงปืน
อืม อืมอืม
เพราะว่าตรงถัดถัดจากหลังคลังไปนั้นน่ะมันคือสนามยิงปืนแล้วอะพี่
อืม ครับ
ครับ
อืม
ส่วนกองกำลังเนี่ยคือเขาบอกว่าเห็นกันทุกคน
อืม
บางคนคือแบบว่าแบบเห็นวิ่งผ่านแล้วไม่มีหัวก็ยังมีครับพี่
อืม
ครับ
ครับ
ส่วนจ่าคนเนี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่ผมคนแรกที่เจอเพราะบางทีเนี่ยช่วงฐานฝึกใหม่มาอย่างเงี้ยใช่ปะ
อ่า อ่า
แบบเขามาเก็บกระสุนเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีจ่าคนเนี้ยเขาเดินออกมาบอกทหารใหม่ว่า
อืม
เออเนี่ย กระสุนอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะให้ไปเก็บให้ไปอะไรเคลียร์ให้หมด
อืมอืม
ทหารใหม่ก็เก็บเก็บเก็บรวมมา แล้วก็ต่างคนต่างมองหน้า
ครับ
จ่าคนนี้มันไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นว่ามาฝึกกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางเอ่อ
อืม
ชุดของพวกครูฝึกอะครับเขาก็ตามหาไอ้ทหารสองคนเนี้ยอยู่แล้วเขาก็ถามว่าเออ ไปไหนกันมาเขาบอกว่า
อืม
จ่าให้ไปเก็บกระสุนมาครับครู เขาถามจ่าไหนเขาก็บอกชื่อชื่อชื่อไปครูก็ตกใจ
อ๋อ อืม
เขาก็เลยแบบว่าแบบพาพวกน้องนะกลับกองร้อย
อืม
แล้วก็พอตกกลางคืนมาพี่เขารูปมาให้ดูเลย
อืม ครับ
คนนี้ใช่ไหม
อ่า
ครับแล้วบอกว่าใช่ใช่ มันจะบ้าเหรอเขาเพิ่งผูกคอตายไปเมื่อ
อ่า อืม
ไม่กี่เดือนที่แล้วนี่เองอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นนะครับ
อืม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 ครับ
ครับ
อืมแล้วทีนี้รู้หรือยังว่าที่เราเจอเพราะอะไร
เอ่อ ผมคิดในใจว่าผมอาจจะไม่ได้ขอเขาหรือว่า อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แต่บางทีก็
เออเออ
อาจคิดในใจเอ๊ะหรือว่ากูจะนอนตอนเข้าเวรวะ
อ่า เออคุณคุณไซมอนคือลองลองย้อนกลับไปเรื่องที่คุณไซมอนเล่ามาทั้งหมดอ่ะเขาจะมาตอนที่คุณไซมอนนอน
ใช่ครับ
เออที่เจอเนี่ยผมถึงถามว่าที่เจอเพราะอะไรรู้หรือยังแสดงว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าเพราะคุณไซมอนนอนหลับเวลา เข้าเวรไง
ใช่ครับ
เออเขาคงจะมาแบบว่าคงมาเตือนมาบอกแหละสมมุติว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ฉุกละหุกอะไรขึ้นมาแล้วเราเผลอหลับไปอ่ะมันจะแก้ไม่ทัน เพราะว่าเขายังมาบอกเลยว่าเฮ้ยต้องคอยดูดีๆนะ
ครับ
สายไฟฟืนไฟเนี่ยมันมีปัญหาบ่อยเขาก็กลัว
ครับ ใช่ครับ
ไฟไหม้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้วข้างในมันมีแต่ระเบิดอ่ะ
ครับ
หูงานหยาบเลยนะ
ครับก็
ถูกป่ะเออ
ครับ ก็เจอกันอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
อืม อืม
ทุกคนเจอหมด
ครับ
แบบขั้นหนักสุดคือแบบกำลังนอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยเจอถีบลงเตียงก็ยังมีเลยพี่
อืม อืมอืม ครับ เออแล้วนี่ ผ่านมาสองเดือนแล้วยังต้องไปเข้าเวรอีกไหมเนี่ย
เอ่อผมก็จะปลดประจำการแล้วครับพี่
อ๋อใกล้แล้วใช่ไหม
ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ ครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปเข้าเวรแล้ว
ครับครับใช่ครับ
เออ <laughs> เออก็เข้าใจได้นะบางทีแบบ เหนื่อยอะใช่ไหม
ครับ
ฝึกมาบางทีทั้งวันมันก็ทำงานมาทั้งวันก็เหนื่อยกลางคืนเออซะหน่อยนะมีโอกาสงีบได้ก็งีบซะหน่อยแต่ส่วนมากนะคน
ครับ ครับอาศัยอาศัยช่วงแบบว่าแบบมัน มันแบบนายทหารเวรเขาแบบว่าตรวจอะไรเสร็จหมดแล้วก็เข้ามานอนนะ
อ่า อ่าเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยซะหน่อยเพราะว่าส่วนมากคนที่โทรมาเล่าอ่ะที่เขาเจอบางคนไม่ได้ไม่ได้นอนนะก็เจอแต่ส่วนมากคนที่เจอคืองีบหลับ
ครับ
แล้วเขาเขาเขามาเตือนเขามาบอก
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
เอ่อระหว่าง ผีที่เป็นจ่าที่เป็นผีมาเตือนกับนายทหารเวรจริงๆมาเจอเนี่ย อันไหนน่ากลัวกว่ากัน
ผมว่านายทหารเวรน่ากลัวกว่าครับ
<laughs> เขาใช่อะดีใช่อะดีเขาคงแบบหวังดีแหละ
ผมว่านายทหารเวรน่ากลัวกว่า
เออเขาคงหวังดีว่าเฮ้ยมาบอกไว้ก่อนเพราะถ้าเรายังเผลอหลับไปอยู่เกิดนายทหารเวรเข้ามาเจอนะ โห ยิ่งกว่ากบสวรรค์อีก
ก็อาจจะมียันเช้าครับที่ผมไม่ได้นอนครับแล้วก็เหนื่อยด้วย
เออ เออ เออนั่นแหละนะครับอ้าวโอเคคุณไซมอนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของค่ายทหารแห่งหนึ่งที่ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ากลางวันบรรยากาศอย่างหนึ่งกลางคืนบรรยากาศอย่างหนึ่ง
ครับคือผิดลิบลับเลยอะ
โอ้จริง
กลางวันจะเป็นแบบนึงอีกกลางคืนแบบว่าจะเป็นแบบว่า เหมือนเข้าแบบว่าโซนแบบโคตรน่ากลัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
คนละโลกอ่ะจริง
และยิ่งอยู่ตามป่าตามเขานี่ไม่มีไฟ
ครับ
ข้างนอกที่จะสาดเข้ามาข้างในได้พี่
อืม อืม ไม่ต้องเอาแบบตามป่าตามเขาอย่างที่ตัวคุณไซมอนไปเข้าเวรหรอกเอาแค่ในกรุงเทพอะ
<laughs>
ค่ายทหารตอนกลางคืนนะโอ้โหมัน น่ากลัวคือผมด้วยด้วยด้วยความที่ตึกด้วยแหละว่าตึกแหละเป็นตึกเก่า
ใช่ครับ
บรรยากาศโดยรวมมันก็เลยดูน่ากลัว
ครับ
เออเคยจัดรายการในค่ายทหารไงแต่ก่อนจัดรายการวิทยุแล้วจัดในค่ายทหารกลางคืนเนี่ยขับรถเข้ามาก็จะเจอแบบทหารเวรเนี่ยเขาจะยืนอยู่คนเดียวนะ
อ๋อ
อ่าสะพายปืนยืนคนเดียว
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เขาจะยืนอยู่นั้นประมาณสักสามชั่วโมงมั้งแล้วจะมีคนมาเปลี่ยน โอ้จะจะเปลี่ยวจะเปลี่ยว
ใช่ครับมันจะเป็น ครับแล้ว
เออ
แล้วตอนที่ว่า พี่แจ็คเอ่อขับเข้าไปเนี่ยแล้วหันกลับมาเขายังยืนอยู่ไหมครับ
อืม อยู่ที่
อ๋อ
<laughs> เอ๊ะยังอยู่เขายังตะเบะอยู่เลย
อ๋อ
เออถ้าไม่
นึกว่าแบบว่าขับไปปุ๊บหันกลับมาไม่มีใครยืนอยู่แล้วครับยุ่งเลยนะ
ถ้าหันกลับไปแล้วไม่ยืนอยู่นะ จะไม่ได้ยินชื่อรายการ
ครับ
The Shock เพราะว่าผมจะเข้าไปพร้อมกับพ่อป๋อง ถ้าผมเจอพ่อป๋องก็ต้องเจอ
อ๋อ
อ่าป๋องแจ็คจะไม่มีวันกลับเข้าไปจัดรายการตรงนั้นเด็ดขาด
ครับ เป็นภาพจำเป็นภาพจ
เออ เออนะครับโอเคโอเคคุณไซมอนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ำครับ
โอเคขอบพระคุณมากคุณไซมอน
ครับผมครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus